สวัสดีครับทุกๆท่านนำทุกท่านมาที่เมืองตูรินนะครับ วันนี้ผมสาธิตปริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาครับ เราสองคนเตรียมที่จะนำทุกท่านไปชมเกมที่ยิ่งใหญ่ในยูเวนตุสสเตเดียมแห่งนี้ครับ
ริคาโด กาก้า เฟเดริโก โบนัสโซลี
โอ้โห มีพื้นที่ว่างเลยครับ พร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว กดไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไป โอ้โห ลูกนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าบอลมันจะเหินข้ามคานไปครับ
ให้คนเปิดเปิดเข้าไปได้สวยงามจริงๆครับมาแต่ว่าในเขตโทษนั้นจังหวะเข้าชาร์จทำได้ไม่ดีเลยครับข้ามคาน คริสเตียโน โรนัลโด เฟเดริโก โบนัสโซลี อันโตนิโอ คันเดวา
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับ ผู้รักษาประตูก็ทำหน้าที่เขาได้ดีตลอดครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
เฟเดริโก โบนัสโซลี
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ แม่และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
คริสเตียโน โรนัลโด
และลูกนี้เป็นประตูครับ
เฟเดริโก โบนาโซลี
Al ventinovesimo minuto, il numero sette, Cristiano
เฟเดริโก
Ronaldo.
โบนาโซลี อันโตนิโอ คันเดวา ลอยส์ คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้โหองตวนกริสมันครับพาบอลฉีกหนีตัวประกบไปแล้วครับ
ทอนนี่ วิลเฮนา เฟเดริโก โบนาโซลี
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
Ci
ครับ ยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมาสองนาทีครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง
ถ้าจะจำกันได้ครับเราก็เคยเห็นเขายิงประตูในลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับระยะแบบนี้ครับเขาเคยทำได้ครับ
Il marcatore per la Juventus è al quarantacinquesimo minuto,
ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดยาวหมดครึ่งแรกแล้วครับ
il numero sette, Cristiano Ronaldo. C'è una sostituzione.
การทีมของพวกเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
เฟเดริโก โบนาโซลี
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
โรนัลดินโญ่ เฟเดริโก โบนาโซลี
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ อาริสันอาจจะคว้าบอลไว้ได้ครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และจังหวะอองตวนกริสมันทำได้ครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
คริสเตียโนโรนัลโด
เขาน่าจะและลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ตรงนี้ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ
ทอนนี่ วิลเฮนา อันโตนิโอ คันเดวา
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
คริสเตียโน โรนัลโด ริคาโด กาก้า
เอาละครับมีโอกาสที่จะ
โรนัลดินโญ่
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับโอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
โทมัส มุลเลอร์ โรนัลดินโญ่
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
C'è una sostituzione.
โทมัส มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
Sostituzione in corso.
มาลูกนี้พลาดไม่น่าเชื่อครับ
Il recupero sarà di tre minuti.
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ ป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับมาแล้วครับมันขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
ทอนนี่ วิลเฮนา